แถลงการเรียกร้องให้กษัตริย์ภูมิพลอดุญเดชสละราชสมบัติและคือนอำนาจให้ประชาชนแถลงนัดวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหสิบเจ็ดเราขอแถลงการถึงกษัตริย์ภูมิพลอดุญเดชเพื่อเรียกร้องให้ท่านพิจารณาตัวเองสละราชสมบัติแล้วคือนอำนาจให้กับประชาชนชาวไทยเพื่อให้พวกเขาปกครองตอนเองตามระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง คือให้ประชาชนปกครองประเทศโดยอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชนใช้โดยตัวแทนประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้นและเพื่อประชาชนโดยทั่วนหน้าจะได้ประโยชน์สุขที่พวกเขาสมควรได้รับอย่างแท้จริงโดยพวกเราเห็นว่าท่านได้ละเมิดหลักประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงมาเป็นเวลานานจนเกิดผลเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอด นับตั้งแต่ท่านได้รับเชิญให้เป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยท่านจะต้องให้อำนาจอธิปไตยเป็นของกรุงชนชาวไทยตามเจตนารมณ์ของรัชกาลที่เจ็ดและโดยการยื่นคำขาดของคณะราษฎรที่ได้ยึดอำนาจจากรัชกาลที่เจ็ดเมื่อวันที่24มิถุนายนปีพศ2475เป็นต้นมานั้นท่านได้สัญญากับประชาชนชาวไทย ในวันรับตําแหน่งเมื่อวันที่9ออมิถุนายนีพศาา2489ว่าเราจะครองทรายดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามแต่บัดนี้การเวลาได้ล่วงเลยมานานนับกว่า68ปีแล้วความจริงกับหาเป็นเช่นนั้นไม่เมื่อขึ้นครองราชได้ในนานท่านก็เริ่มจถถาปนาอำนาจตนเองและสร้างเครือข่ายเพื่อพระราชาตามระบบสมบูรณ์ะดอาณาสิทธิราชใหม่ เพื่อเริ่มยึดอำนาจมารวมศูนย์ไว้ที่ตัวเองแล้วสร้างเครือข่ายสมุนรับใช้อย่างแยกตนอันประกอบด้วยทหารตำรวจข้าราชการประจำระดับสูงนักการเมืองที่ไม่สัมพานในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงสื่อสารมวลชนที่ขายตัวนักธุรกิจระดับชาติและกลุ่มผลประโยชน์ที่หากินร่วมกับสถาบันพระัตริย์เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมาโดยตลอด ท่านได้ทำการล้มล้างอํานาจของคณะราษฎรเขียนรัฐธรมนูลหลังการรัฐประหารหลายครั้งเพื่อเพิ่มอํานาจให้กษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเริ่มต้นรัชกาลปี2500รวมถึงปี2519 2 25 5 1 0และที่เลวร้ายจนเกิดอภัยคือรัฐธรมนูญชั่วคราวของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสอชอที่นับรวมแล้วได้ให้อำ,อำนาจกษัตริย์มีสถานะ เป็นรัฐเหนือรัฐศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์แต่ต้องไม่ได้และมีอำนาจล้นฟ้าล้นทผ่นดินเอาคนทุกหมู่เหล่าไปเป็นฝุ่นใต้ตีนรองเท้าของท่านแต่ทั้งหมดนี้อาจจะพอให้อาภัยได้หากท่านส่งเสริมให้ประชาชนอยู่โดยสงบสุขวิธธรรมและมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยการทรงทศพิษราชธรรมของท่านและผู้ปกครองที่ท่านบงการแต่ความจริงก็คือคนไทยหาความสุขสันติภาพ ความเป็นธรรมและเสรีภาพอย่างแท้จริงจากท่านหาได้ไหมเพราะท่านเลือกข้างและยืนตรงข้ามประชาชนผู้อยากไร้แถมกดขี่ขู่รีดและแม้แต่ให้ทหารรักษาพงเข็นฆ่าประชาชนที่คิดต่างอยู่หลายครั้งหลายคาเพียงเพื่อเพาะจะเสียอำนาจเสียอภิสิทธิ์และเสียผลประโยชน์อันได้มาง่ายๆจำนวนดังนั้นพวงชนชาวไทยจึงไม่ได้เกิดความสุข ประโยชนจากการปกครองที่ท่านเป็นใหญ่อย่างแท้จริงดังจัดสาธยายไว้พอสังเกตดังนี้ประการที่หนึ่งท่านสอยยศต่อคำมั่นสัญญาที่ฟันบันพบรุษของท่านแต่ไทยไว้กับพวงชนชาวสยามว่าจะคือนอำนาจให้พวงชนชาว,วชาวสยามไม่ใช่ให้บุคคลใดหรือกลุ่มบุคคลใดๆโดยเฉพาะแต่ท่า,ากลับดำรงตนสิดหลักการปกครองท,ที่กระทอยู่ใต้รัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้ ท่านบงการการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแล้วให้คนของตนเองเขียนขึ้นใหม่โดยท่านรับรองการรัฐประหารว่าถูกต้องชอบธรรมทั้งเท้งท,ที่เป็นการโค่นอำนาจประชาชนทั้งชาติและขัดต่อระบอบประชาธิปไตยตามแบบอย่างสากลท่านจะให้อภัยโทษแก่บรรดากบฏท่านยังได้ปูนบำเหน็จองค์คณะผู้ก่อการกระบฏแล้วสร้างความชอบธรรมจอมปลอมด้วยลายเซ็นของท่านมาโดยตลอดจนประเทศไทย มีถิติการฉีกรัฐธรรมนูญมากที่สุดประเทศหนึ่งโดยเฉลีย่ยแทกทุกๆสี่ปีนับแต่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมาและเป็นประเทศที่ติดอันดับสีของโลกในบรรดาประเทศที่มีการรัฐประหารมากที่สุดนี่เป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายผิดหลักการประชาธิปไตยทอรยศต่อคำมั่นสัญญาและสร้างความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่ต่ออำนาจอาิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของ และใช้โดยประชาชนไม่ใช่โดยกษัตริย์และแนวร่วมในหมู่ขุนนางและตักดิดาที่ได้ร่วมกันปล้นตามทฤษฎีการสมคบคิดนอกจากนี้ทานได้สถาปนาตัวเองให้มีอำนาจในทุกด้านโดยมีองค์คมนตรีประสาลและกํากับองค์กรรัฐและเอก,กชนครอบงำอำนาจนิติบัญัตญิบริหารและตุลาการเป็นรัฐสอนรัฐ สามารถทำลายหลักประชาธิปไตยได้ดังใจบงการและคุ้มครองผู้ทำผิดกฎหมายจนหลักนิติรัฐถูกทำลายจนรัฐไทยภายใต้การปกครองในฐานะประมุขของท่านเกือบเป็นรัฐที่ร่สมสลายแล้วในวันนี้กล่าวโดยรวมก็คือท่านเป็นประมุขในระบอบประชาธิปไตยแต่ได้เป็นตัวการวอนทำลายอำนาจอาธิปไตยของประชาชนเสียเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่ออำนาจ และผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องนอกจากนี้ท่านยังทำตัวเหมือนเทวดาอยู่เหนือกฎหมายแต่ต้องไม่ได้ส่งเสริมความเหลื่อมล้ำทางสังคมสร้างสองมาตรฐานและวางตัวไม่เป็นกลางคนที่รับใช้ใครคิดท่านทำอะไรก็ไม่ผิดส่วนประชาชนที่เรียกร้องหาประชาธิปไตยซึ่งสวนทางกับการคงอยู่และการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของท่านและพรรคพวกนั้น ทำอะไรก็ผิดทุกอย่างจนบ้านเมืองแตแกแยกแทบทังที่นาแต่ท่านจับชี้นิ้วหาวันนักการเมืองเลวชาวบ้านโง,ง่และระบอบประชาธิปไตยแบบสากลใช้ไม่ได้ต้องให้เป็นแบบไทยๆซึ่งก็คือมีท่านเป็นประมุขแบบมีอํานาจเบ็ดเสร็จดังที่ท่านได้เคยปรารบไว้ไกลๆเมื่อปี2529จนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชต้องออกมาชี้ว่า จะเป็นการนำไปสู่การล่มสลายของสถาบันกษัตรกษ์ในที่สุดนั่นเองประการที่สองท่านไม่ได้ปกพร้องแผ่นดินโดยคําและขาดคดสพิราชธรรมอย่างชัดเจนดังนี้ฟอกครัวของท่านประพฤติตัวเหลวแหลกไม่เป็นตัวอย่างอันดีกับสังคมผิดศีลทำอันดีงามจนมีรูปภาพเอกสารและหลักฐานอื่นๆตามสื่อต่างๆกระจายไปทั่วโลก นอกจากนี้ทั้งรครอบครัวของท่านรับเงินบริจาคเบียบเดเบียนแม้แต่คนจนที่หลงคิดวา่าทำบุญกับพวกท่านแล้วชีวิตจะดีขึ้นเป็นการหลอกลวงและเอารัดเอาเปรียบประชาชนผู้รู้ไม่เท่าทัานการคงอยู่ของพวกท่านกินเปลืองภาษีอากรของประชาชนอย่างมหาศาลงบประมาณปีหนึ่งจีหนึ่งในหลักหมื่นล้านเสียไปกับการให้ท่านได้เสวยสุข และเพื่อเพิ่มคุาคุณความดีของท่านทั้งที่พวกท่านไม่ได้สร้างประโยชน์อย่างแท้จริงแล้วท่านจบสอนให้ประชาชนอยู่อย่างสมัคพอเพียงท,งทั้งทั้งที่ค่าแรงท่านต่ำแค่วันละสามร้อยบาทพวกท่านก็ยังใจดำจะไม่ให้เขาทั้งนี้ก็เพราะพวกท่านอยากให้ประชาชนอดอยากขัดสนได้รับการศึกษาแต่น้อยพัฒนากติปัญญาให้น้อยและมีจิตสำนึกสยบอยอมเพื่อท่าน และคณะโจรร้ายในร่างผู้ดีจะได้ฉกช,ชวยประโยชน์สุขไปไว้ในแวดวงของตนต่อไปอย่างง่ายดายและยาวนานการเป็นประมุขของท่านไม่ยึดหลักยุติธรรมท่านลูกและเนียได้เลือกข้างสนับสนุนชนชั้นท,ที่ได้เปรียบรังแกและเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงและตั้งตนเป็นศัตรูผู้กดขี่ต่อประชาชนส่วนใหญ่ที่เสียเปรียบอยู่แล้วนอกจากนี้ ท่านยึดทรัพยากรและผลประโยชน์ของชาติหรือของคนไทยทุกคนเอาไปเป็นของตนเองและพรรคพวกเป็นเจ้าสำนักของระบบทุนศดินาผูกขาดศดินาเหนือรัฐชี้นิ้วเอาทุกอย่างที่ตนอยากได้สร้างเครือข่ายไปหากินอย่างจ,าจ,าจาาัดจ้านจนทําลายความมั่นคงของเศรษฐกิจสังคมและลามไปถึงการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการเมืองจะไปรือ้อรือกระเทือนต่อฐานอํานาจและผลประโยชน์ของท่านและพวกของ ขีดหน้ารังเกียจมากกว่านั้นก็คือท่านขณะที่ท่านกดขี่หลอกลวงและเอารัพเอาเปรียบคนทั้งชาติอย่างน่าละอายนั้นท่านตับโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงให้เกิดความงมงายว่าท่านทรงธทมบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ดุจเทวดาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอำนาจและผลประโยชน์เป็นห่วงและรักประชาชนทํางานหนักตลอดเวลาและเป็นผู้เก่งกาจพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนได้เหนือกว่าใครในแผ่นดิน ซึ่งเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นการโกหกสร้างภาพและสร้างความงมงายแก่วัฒนธรรมไทยและชุดรังการเติโบโตทางจิตวิญญาณสติปัญญาและพัฒนาการต่างๆของประชาชนทั้งสิ่นยิ่งไปกว่านั้นเมื่อท่านรู้ว่าตนเองไม่ได้ดีอย่างที่โฆษณาชวนเชื่อและเมื่อยกตนเป็นเทวดาเหนือกฎหมายแล้วก็ยังมีคนรู้ทันท่านจึงได้ปิดปากประชาชนโดยกฎหมายอาญามาตรานหนึ่งหนึ่งสอง ต่เปิดโอกาสให้ข้าทางจิตวิญญาณและสุนัขรับใช้ของท่านเอาไปใช้ทําลายผู้ไมย่ยอมอยู่ใต้รองเท้าของท่านได้ังใจท่านแกล้งบอกว่าท่านเือดร้อนเมื่อในการฟ้องร้องแต่ท่านกลับไม่ยอมยกเลิกเข้าทาร้องพูดแก้เกิดตามนิสัยไม่จริงใจคลุมเครือหรือปากอยากทําทอยากของท่านที่เห็นกันมาตลอดที่ร้ายที่สุดนั้นท่านทําให้คนเชื่อกันว่า ท่านแหรวาชวงศ์รู้เห็นเป็นใจหรือปล่อยปละละเลยจนเกิดการสังหารหมู่ประชาชนอย่างย่ามใจมาหลายครั้งที่เห็นชัดเจนก็คือปี2516 2519 2535 2552 2553และล่าสุดในการชุมนุมที่ถน,นนอักษะในวันก่อการกบฏรัฐประหารเมื่อวันที่22พฤษภาคม2557 ซึ่งท่านเพิ่งได้ลงน้มรับนนูนเฉือนแล้วให้โทษกรรมให้กบฏฆาตกรและคนชั่วที่ร่วมกันต้นอำนาจประชาชนทําลายความเป็นนิติรัฐและล้มเมิดสิทธิมุษยชนของคนไทยอย่าง่าเทือนรุนแรงและย่ามใจเช่นการจาับกุมผู้บริสุ์ไปทรมานหรือทําร้ายร่างกายค่มคูให้เปลี่ยนความคิดมาสยบยอมต่อกบฏแต่งต้นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาประการที่สามท่านได้ขัดฝาง และทำลายประโยชน์สุขของวมวงชนชาวไทยแทนที่จะส่งเสริมให้เกิดประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยามดังที่ท่านสัญญาไว้แทนที่ท่านจะสนับสนุนให้รัฐบาลที่ประชาชนเลือกตั้งมาได้ทำงานรับใช้ประชาชนอย่างเต็มกำลังสามารถท่านตับให้สมุนที่มีอยู่ในและนอกรัฐธรรมนูญในระบบและนอกระบบต่างๆรวมหัวกันขัดขวางการทำงานของรัฐบาลล้มโครงการที่จะทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ อ้างเหตุผลต่างๆนานาซึ่งล้วนแต่เป็นการโกหกหลอกลวมพอเมื่อยึดอำนาจได้แล้วท่านกปอรคุณเอาโครงการใหญ่ๆมาทำเพื่อเฉลิงวบประมาณแผ่นดินแบ่งสรรปันประโยชน์ต่างต่อแทนกันเนืองๆเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งไปกว่ากว่านั้นท่านแข่งกับรัฐบาลคิดโครงการแล้วใช้ขรร้าราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจรวมถึงเอกชนทำงานตามความคิดของท่าน โดยใช้งบประมาณจากเงินภาษีอากรของประชาชนทั้งสิ้นแล้วท่านกลับโฆษณาเอาหน้าตาเฉยหาว่าเป็นผลงานและการพัฒนาประเทศของตนเองเป็นเรื่องหน้าขบขันอย่างยิ่งท่านอ้างแม้แต่ว่าตนเองคิดผลเทียมเพื่อเชิดชูตัวเองอย่างไม่อายทั้งทั้งที่ความจริงได้มีฝรั่งคิดและทําก่อนหน้าท่านในขณะที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องการทําลายความยากจนให้หมดไป ให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ด้วยตัวเองท่านปรับต้องการสิ่งตรงขันข้ามจึงพยายามทํำลายการเข้าถึงโอกาสและความมั่งคั่งของประชาชนขูดรีดและสร้างระบบทุนผูกขาดเพื่อยักเยียดความยากจนให้คนส่วนใหญ่มาตลอด